เฮ้ยมาดิครับ เอามึงเห็นกูเป็นอากาศเหรอวะเฮ้ย ฮะขอเป็นมิตรเหรอ โอเคได้เป็นมิตรกูเป็นมิตรเอ้ยเชี่ยนี่อะไรเนี่ย ไปเพื่อนเราไปฆ่าคนกันดีกว่าเขาจะพาเราไปไหนเนี่ย ผู้หญิงกูก็ไม่เว้นมันคือวิธีนินจาของกู ไอ้ <laughs> เหี้ยนี่ก็เกินไปป่าวะไหนเพื่อนพาเรามาดูอะไรเฮ้ยอาวุธใหม่เหรอ คือยังไงวะ มีดสั้นเหรอวะเออน่าจะใช้มีดสั้นเดี๋ยวคงต้องหาคนมาทดสอบอาวุธก่อนนี่ไงเจอแล้วข้างหน้า มาดิครับ จะไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไอ้ <laughs> เหี้ยโดนสวนทีเดียวตายเลยอะไรวะขอให้อย่าไปเกิดไกลก็พอ มาดิครับนี่ไง โอ้โห โอ้โหทั้งแขนทั้งขาขาดไปเลยแม่งอาวุธนี่อะไรกันวะเนี่ยทำไมมันคมจังนี่ไงล่ะคนนี้ไงที่มันฆ่าเราเราจะมาแก้แค้น ยืนนิ่งงั้นหรอเฉือนเรียบร้อย จะเอาเหรอหำจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอนี่ไงหัวหลุดไปดินี่ของแถม เจอไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วมาดิครับ ครั้งนี้แหละเราต้องชนะมันให้ได้ ชึบ เฮียพันกันไม่เข้าเลย โอ้ยมันได้เปรียบอะอาวุธมันยาวกว่า เจอกันอีกแล้วไอ้ตัวเหลืองแกทำให้ฉันดูแย่ มาดิ มาดิเออ นี่แหละ การต่อสู้ของอะไรก็ไม่รู้ นินจากับตัวเหลือง มาดิครับ อย่ามีคนมาเสือกก็พอ เฮ้ยอะไรน่ะโอ้เสือกอะไรวะ โหดูมันสุ่มเกินให้กูแต่ที่ คนล่อตีนเลยมาดิ มาดิ นี่ไงอาวุธใหม่อาวุธใหม่เรียบร้อยหัวขาด โห นี่มีคนเกิดพอดีมาดิ เออลองใช้ดาบบ้างดีกว่าอาวุธนั้นมันสั้นเกินไปเฮ้ย อ๋อจำได้แล้วไอ้คู่หูเรานี่หว่า มันใส่ชุดอะไรของมันวะน่ะ <laughs> ร้อยฟันทีเดียวคอขาดไปเลย มาขอลองอาวุธนี้หน่อย มาดิใครก็ได้เข้ามาคนเดียวพอ <laughs> ปัดคอขาดไปเลย มาดิเข้ามาเอาปะล่ะอย่าเป็นเหมือนไอ้คนนั้นไหมล่ะนี่ไง ไอ้นี่เอาด้วยเหรอ3-1เอือ คิดว่ากูจะยอมเหรอวะฮะมาดิ เข้ามาเข้ามา มาดิ Star Wars ดาบStar Wars แบบเงา สักคนเถอะคนเดียวเออแตกหนึ่ง อย่าลุมอย่าลุม อย่าลุม เฮ้ยตอนนี้เหลือ1-1นี่หว่าเออ กินสักกระเบือของแม่ผมหน่อยไหมครับฮะ โอเคสงสัยหิวมาดิ มาดิจะเข้าไปแล้วนะถ้าไม่มาจะเข้าแล้วนะไม่มาจะเข้าแล้วเนาะ ฟาดฟาดเรียบร้อยขี้หนึ่งขี้หนึ่ง โอ้แม่สาวน้อยอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ ฮะ What คืออะไร เอา แ<laughs> ขนหลุดจากตัวเอาแล้วก็หายไปโอ้โหปิงจัดนะเนี่ย จะไปไหนนั่นนั่น ฟาดไม่โดนเลย ขี้หนึ่งขี้หนึ่ง กูต้องมาเจอคู่อริกูอีกแล้วเนี่ยมาดิ ไม่กลัวใครคิดว่ากลัวล่ะ ฮะไม่กลัวครับเออ มากลับมาแก้แค้นแล้วพนม มาจะแน่สักแค่ไหน เฮ้ยจึ๊บอ้าว ทำไมตัวนี้มันขี้ง่ายจังวะ ใจเย็นอย่าลุมดิขอหนึ่งหนึ่ง ไอ้เหี้ยถ้ามันลอยอากาศได้เหรอวะนะ โอ้ปิงแตกหนึ่งครับขี้หนึ่งขี้สอง ยังไงจะขี้สามไหมจะขี้สามไหมเจอคู่อริด้วยไอ้เหี้ยกูว่ากูตายแน่ ชึบ ดู โอ้ยขี้เสือกเอ้ย มาเอากันแล้วคู่นี้ ก็มาดิครับ แค่นี้ต้องชำระ แค่นี้ต้องชำระเรียบร้อย โอ้ขี้เสือกอีกแล้ว ทำไมคนอยู่เยอะจังวะไม่กลัวครับเปิดประเด็นแม่งเลย ขี้หนึ่ง มาดิใครจะมาอีก มาดิครับ มาดิครับ ขี้สอง ขี้สามเรียบร้อยกลางกระบาลมาดิเอาอีกเปล่าขอเท่ๆหน่อยเพื่อนนี่ไงขอเท่ๆหน่อยกิ้งตกไปเลยโอเค มาดิครับไม่กลัวหรอกนะ ทึบ อ้าว แตกสอง <laughs> ตีทีเดียวได้สองตัวเลย แน่จริงก็มาทีละตัวดิ ทีละตัวละมาดิ มาดิ มาดิ ไม่น่าไปท้าเขาเลย คิดว่าพวกมึงเฟี้ยวเหรอวะฮะ อยู่กันเป็นแก๊งนี่คิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ ก่อนปิดคลิปขอสักศพเถอะวะมาดิแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยเรียบร้อยครับ